รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสนะ ตัวนี้จะเป็นเดรสผ้ายืดวุ้นเวฟนะคะพี่ตัวนี้เนื้อผ้าค่ะพี่จะมีน้ำหนักนะ เนื้อผ้าทิ้งตัวค่ะ ตัวนี้ผ้าซักไม่ต้องรีดเลยใส่ได้ยาวๆ เนื้อผ้าไม่ย้วยนะ เนื้อผ้านะคะ พี่นุ่มยืดใส่สบายนะ พี่ตัวนี้ผ้าดีมากๆเลย เดี๋ยวมาดูก่อนนะพี่ตัวนี้นะ ด้านหน้านะคะ พี่จะแต่งลูกไม้แบบนี้ค่ะ ผ้าดีมากๆ ลูกไม้เนื้อนิ่มนะคะ งานเกรดขายส่ง เนื้อผ้าไม่คัน เนื้อผ้าไม่สากลูกไม้เนื้อดีเลย แล้วก็มีซับในด้านหน้าตรงนี้นะคะ ลูกไม้ซับในเนื้อหนาอย่างดีเหมือนเดิมค่ะ งานนะพี่จะเป็นคอกลมแบบนี้นะคะ พี่แล้วก็แขนใหญ่ใส่สบาย พี่ไม่ต้องกลัวนะงานเป็นของสาวอวบนะ ส่วนด้านหลังนะคะ พี่เป็นผ้าเทพตัวเดิมตัวนี้จะเป็นผ้ายืดวุ้นเวฟนะ เนื้อผ้าหนานุ่มใส่สบายนะคะ พี่ตัวนี้ผ้าไม่มีซับในนะ เนื้อผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆ เนื้อผ้าไม่ย้วยใส่ยาวๆคุ้มเลยตัวนี้นะคะ ส่วนด้านหน้าเป็นลูกไม้อย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีซับในด้านหน้าตรงลูกไม้นะ เนื้อหนาให้อย่างดีนะคะ พี่ตรงนี้จะไม่มีซับในนะจะซับในจะเป็นช่วงตัวลงไปอย่างนี้นะคะ พี่ตรงนี้เราจะโชว์นิดนึงแต่ว่าไม่น่าเกลียดสวยมากๆค่ะตัวนี้นะ รุ่นนี้อกหน้าผ้า 50 นิ้วนะคะ พี่ความยาวชุด 41 นิ้วค่ะ งานเป็นชุดเดทนะคะ พี่ตัวนี้นะ ทรงสวยมากๆค่ะ พี่แขนนะพี่ยาว 12 นิ้วนะคะ พี่ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปค่ะ พี่ใส่สวย เป็น feel ใส่สบายๆค่ะ พี่งานเป็น free size มีไซส์เดียวนะ ให้พี่พิเศษค่ะ ผ้าสวยๆแบบนี้เลย ให้พี่แค่ 259 เท่านั้นผ้าดีมากๆ เอาไปแค่ 259 ค่ะพี่ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เวลาพี่สั่งนะพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ พี่ขอคนเข้าใจค่ะ เราไลฟ์อยู่กับแสงนะพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะแต่เราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วย เวลาพี่สั่งย้อนหลังค่ะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ ถ้าพี่รับสีนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีชมพูมันเป็นชมพูตุ่นๆนะคะ ตัวนี้ขอเรียกสีชมพูนะ ให้แค่ 259 เท่านั้นค่ะ ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวเดี๋ยวให้ดูซับในก่อน พี่ดูนะสีขาวแล้วนี่ซับในนะคะ พี่ผ้าดีมากๆซับในเนื้อหนานะ ถ้าผ้าไม่ดีไม่กล้าส่องไฟนะซับในอย่างดีค่ะ พี่และงานป้ายห้อยอย่างดีนะ ตัวนี้จะเป็นงานป้ายห้อยอย่างดีแบบนี้นะคะ พี่ สีนี้จะเรียกสีขาวนะคะ พี่ผ้าสวยมากๆเลยสีขาว ถ้ารับสีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีส้มนะ ตัวนี้นะคะ เป็นสีส้มสำหรับแม่ค้าพี่มันไม่เข้มมากเท่าส้มอิฐนะ ตัวนี้ขอเรียกสีส้มชาแล้วกันนะคะ ลูกค้าขอเรียกสีส้มชานะ สีต่อไปค่ะ พี่สีนี้ถ้ารับจะเป็นสีกรมนะคะ พี่ตัวนี้มันจะเป็นกลมออกแบบน้ำเงินนะ ลูกค้าเป็นแบบนี้นะคะ พี่ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าเขียวนะคะ พี่เป็นเขียวอมฟ้านะ ขอเรียกเขียวมินนะคะ ตัวนี้นะ และสีต่อไปตัวนี้พี่ ตัวนี้จะขอเรียกสีฟ้านะคะ พี่มาสีประมาณนี้นะคะ พี่ตัวนี้ให้แค่259เท่านั้น ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าน้ำตาลทองนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลทองค่ะ สีต่อไปตัวนี้จะเรียกสีดำนะ สีดำไม่พูดเยอะ สีนี้นะคะจะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ ตัวนี้ค่ะ และสีสุดท้ายค่ะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกะปินะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นกะปินะ ให้พี่แค่259เท่านั้นค่ะพี่ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายนะคะ เป็นแบบพร้อมโอน จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ รุ่นนี้ชุดเดทผ้าดีมากๆ ให้พี่แค่259เท่านั้น ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีกะปินะคะ สีกะปิค่ะ ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงเลือดหมูนะ ตัวนี้จะเป็นแดงเลือดหมูค่ะ ถ้ารับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีดำนะ สีต่อไปค่ะพี่ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลทองค่ะ สวยมากๆ บอกเลยลูกค้าคุ้มมากๆตัวนี้ ลูกไม้คือเนื้อดีมาก สีนี้จะเรียกสีฟ้าครามนะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ฟ้าครามนะ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นเขียวมิ้นท์นะ เป็นเขียวอมฟ้าค่ะ สีต่อไปนะคะ พี่สีนี้จะเรียกสีกรมนะคะ พี่มันเป็นโทนน้ำเงินเข้มขึ้นมาหน่อยอะ ตัวนี้นะเรียกสีกรมนะคะ สีนี้นะคะ พี่ส้มชานะคะ พี่มีส้มเดียวนะตอนนี้ขอเรียกสีส้มชานะคะ พี่ สีต่อไปค่ะ พี่จะเป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวค่ะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีชมพูมันเป็นชมพูตุ่นๆนะคะ พี่ให้พี่แค่259เท่านั้นผ้าดีมากๆเลยตัว